หัวใจชุ่มชื่นกับนักแสดงนะครับ รวมถึงกลุ่มศิลปินที่ต้องบอกว่าชื่อนะ เอาแค่ชื่อกลุ่มของเขานะฮะ คิ้วกาย คิ้วกายนะฮะ จาก Exact ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ นะครับ ต้อนรับฟิล์มธนพัฒน์ไบรท์นรพัฒน์นะครับ ตงตงวุฒิพัฒน์ กั้งกรริท เรืองฤทธิ์เซินรัชพงศ์แฟรงค์ชัดชัยและนัทณัฐเศรษฐ์ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง
เอาขอเสียงคนน่ารักหน่อยมามา อยู่ใจก็ตึกตักก็เพราะเธอมันน่ารักอยู่กันสักพักอยู่ให้ความรักรักรักอยู่ดีขึ้นมาได้คุณไม่ปล่อยไม่ง่ายจ้ะคุณก็ยังไม่ได้ได้ได้ ด้านนี้ว่าไงด้านนี้ว่าไงขอเสียงคนน่ารัก อย่าเพิ่งหมดแรง มืดลางร้อนกลางแต่แสงได้ทุกวัน ยิ้มเธอทนเข้าทุกทีที่พบเจอ ยกทียายทีและแนวใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอไว้กัน
บ่อยๆนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน
ฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะ แล้วเธอละเอาเป็นจังหวะยังไงฉันไม่ต้องมาอายหลักก็แค่อยากรู้จังหวะแต่ก็จับได้เป็นหลัก พูดที่หน่วยมานะที่เหมือนกันได้มาละต้องสัญญาให้รับทราบได้ได้มา ยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาโอ้โอ้ดีขอเสียงผู้ได้หน่อยเลย เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา ข้างหลังโบกไม้โบกมือมาได้นะครับผม
ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยังโดนใจได้อีก อย่าปล่อยลีลาโนดน้อยน้อยไม่ชัวร์ ได้กันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหน พอเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง
เดี๋ยวอะไรดีทักทายกันหน่อยด้านนี้มา
ขอเสียงหน่อย มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม
ยินดีมากครับผม
ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง
เอาโยกกันหน่อยโยกกันหน่อยมา สวัสดีครับ โอ้โห จากประชากรที่เห็นนี่คือผู้หญิงสักประมาณ 80%
แน่นอนนะฮะ
แน่นอนนะฮะ
นะครับก็สวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวไม่มีที่ยืน
เดี๋ยวไม่มีที่ยืนเอ้ยสายแบ๊วเนี่ยเรามีอยู่แล้วแต่ว่าหลายๆคนนะฮะไหนใครดูช่องวันบ้างยกมือมา
ใช่ครับ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยโอ้โห
โอ้โห เพราะฉะนั้นอาจจะมีรู้จักกันแล้วบ้างแต่ว่าวันนี้เรามากับใครครับพี่ริทเยอะแยะมากมาย
แนะนำตัวทีละคนไหมครับ
ดีบางคนไหมครับ
ถ้างั้นเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยว
อะไรนะครับเฮ้ยคุณจะพูดเยอะ
อ่ะคุณพักก่อนคุณพักก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ย คนเขาไม่ดังอ่ะพูดมากไม่ได้หรอก ยืนหล่ออยู่ด้านเดียวนะ
สวัสดีครับผมเซินรัชพงศ์ครับผม
ขอกำลังใจเสียงตบมือหน่อยครับมา น่ารักมากฮะคนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมแฟรงค์นะครับ
ไอ้ยะ
โอ้โหแฟนคลับเขาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ฮะ
นะฮะ
สวัสดีครับผมตงตงนะครับ
นี่ก็ไม่ธรรมดา
คนนี้ยืนเอียงๆไม่ได้นะต้องยืนตรงๆตลอด
ยืนตรงๆครับ
ครับผมคนนี้มาต่อเลยครับว่าไงฮะ
อ้าวเดี๋ยวนะครับคุณไม่ให้ผมแนะนำตัวบ้างเหรอ
เฮ้ยใครไม่รู้จักพี่ริทคนที่ดังที่สุดในเดอะสตาร์ครับผม
โทษนะ บางทีเราก็เล่นกันเป็นมุกก็พอนะครับตอนนี้คนจะเกลียดผมทั้งประเทศแล้วฮะ
ไม่น่ารักน่ารักอยู่
นะครับผมแนะนำตัวก่อนนะครับ
เชิญครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมขออนุญาตหมั่นไส้ได้ไหมฮะ
เป็นคนนอบน้อมครับ
น้อมน้อมนะฮะยังไงฮะ
สวัสดีครับชื่อริท เรืองฤทธิ์นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ
เอา ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18ครับ ข้ามเข้าไปก่อนข้ามเข้าไปก่อนคนนี้
ครับผม ไม่ดัง นี่คนนี้เล่นอยู่ออนช่องวันอยู่ตอนนี้ ชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับ ชื่อไบร์ทนรพัฒน์นะครับ
พระเอกของเราพระเอกของเรา
ใช่ฮะหาคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ชื่อนัทณัฐเศรษฐ์นะครับ
ผมก็เนาะนิดนึงเนาะ
แนะนำตัวบ้างเหอะ
โอเคได้ครับ
โทษพูดท่ามึงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับ เฮ้ ยผมเป็นสายเต้นไง
อ๋อครับ
สวัสดีครับผมกั้งครับผม
พูดได้พี่
วันนี้นี่ครับผมอย่างที่บอกวันนี้พวกเรามาเป็นทีม
แล้วก็ ครับ
นะเราก็จะคอยส่งให้ทุกคนได้สนุกความสุขกันต่อไปจนถึงเขาดาววันนี้เลยเรา
นะฮะ ถ้า ใครช่วยผมร้องได้ก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าขอร้องนะครับ ได้ไหมครับ ถ้าได้ก็งั้นไปฟังเพลงกันเลยฮะ
เวลาที่เจออะไรเซ็งๆกันเลยอารมณ์ไม่ดีมันมีแต่ทำให้ใจกระวนกระวายไม่ดีสักอย่าง ก็มีเธอนั้นที่เข้ามาทำให้ใจมันเย็นทุก คนเดียวเท่านั้นเลย มันจะหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรงเวลาที่เจอเรื่องเลว
กว่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใคร ที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด
ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาผมจะบา อยู่แล้ว
ข้างซ้าย บอกมือได้
รู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ทุกคนมา
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ เราแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
ไหนขอเสียงฝั่งขวาหน่อยแล้ว
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นละรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ย ออกไป ก็เหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ขอบคุณนะครับ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งเพราะเธอน่าขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลัง
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้ เอาไงกันดีละกับหัวใจเอาไงกันดีละกับความรักเธอทำให้ใจมันแต่คิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่าชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ
ปรบมือหน่อยนะ มา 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 เป็นความต้องการจากฟ้าหรือความต้องการจากใครที่มาทำให้สองเราได้มาเจอกัน เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาที่พบเจอความบังเอิญที่ชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบได้คิด ที่ใครไม่คิดไว้แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคนมา สุดท้าย โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเจอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเจอ
ถ้าสนุกยังไม่จบนะฮะ มีอีกคนหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนรออยู่ไหนขอเสียงให้กั้งกรหน่อยแล้ว
วันนี้ไม่มีแดนเซอร์นะฮะถือว่าทุกคนเป็นแดนเซอร์โอเคนะ เริ่มจากโยกเบาๆก่อนนะโยกให้ดูหน่อยโยกให้ดูหน่อยมา มา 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 ยอมยอมกันซะห้ามขัดขืนหรือยกมือห้ามทำหือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาฟ้องว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามอบตัวไปกับพี่ลิต้องร้องได้ สมีใครในใจไหม I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่ามือแล้วด้านนู้นว่าไงไหนบอกไม่บอกมือแฟนคลับกันตกเสียงมา ห้ามเธอขัดขืนเพราะจับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้เธอหนีไปเธอห้ามเพื่อกันนะคนเขาหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใคร ถ้าทำตัวน่ารักเดี๋ยวจะลงไปหาเดี๋ยวจะลงไปหา เอาไว้ลำบากนะ จับยกมือขึ้นมา
จับด้วยดีจ้า หัวใจเธอจะมามัดให้อยู่คงคำว่าจับดังๆนะฉันคงต้อง จับดังๆมาอีก เอาส่งเสียงมาส่งเสียงมา อย่าหยุดโยกอย่า Come on Come on my love ไปไหน จับมาฉันคงต้องจับน่ารักป่ะน่ารักป่ะใครยกมือขอให้ได้แฟนวันนี้มา น่ารักมากน่าดู มามัดให้ ขอโทษครับ เมื่อ ชายไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวตายชอบความอันตรายในปืนเล่นไฟเล่นไฟผู้หญิงสวยๆโบราณเขาบอกว่าหญิงแสนอันตราย สวยๆในสไตล์โมใจเข้าไปรีบเข้าไปชาร์จคอยไปเชิญที่สักกี่อายุคือทำไมไอ้บ้าบันเธอก็ร้อนมันต่อไปก็ไม่ไฟเหมือนน้ำมันน่ารักมาก ไม่กระดังแอคชั่นครับมันก็มันต้องมาแน่นอนไม่มีชื่อไม่มี
ตัวเธอน่ะร้อนเป็นไฟอ่ะ ร้อนกว่านี้นะมีอีกไหม
เอาไฟไฟ
แค่ได้กินก็ล้อมละลาย
เอาอย่าเพิ่งเข้าไป เก็บไว้ก่อนร้องดังๆใจชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไป อีกกี่เพลงดี อีก โอ้ได้หมดนะฮะวันนี้มาเยอะนะครับแต่ขอแนะนำตัวอีกรอบผมกั้งกรครับ มามามา Oh yeah yeah อย่าหยุดเต้นอย่าหยุดเต้น มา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  ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย แต่ก่อนไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษไปเจอกับใครก็ไม่เคยโยน แต่เจอกับเธอมันจังหนักเกิดอยากเอาใจเธอที่สุดแต่ทำยังไงมันไม่เคยรู้ ต้องยินมาเจอ ต้องมีดอกไม้ อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเรานี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ อยากให้ลงไปหาไหม ลงตรงนี้เลยป่ะ ไปหยิบตำราเอามาดู มานี่มา อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเรานี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า แบบที่เขาทำกันให้ถึงใจ วันนี้แหละฮะ ใครที่โสดจะมีแฟนแน่ เอาล่ะ
พอสุดท้ายยกมือขึ้นมาประมาณนี้ไหม แบบที่เขาจำกันไม่มีรักข้างหลังยกมือยกมือมา เก็บความเรียบร้อยเก็บ ขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดว่ายังไงแต่ถ้าตัวเธอยัง และถ้าอดีตของเรา พอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยมาเราต้องกลับกอดขาเธอเอาไว้เรื่องรองเท้ามือขึ้นมากลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดจะร้องมา เขาหมุนได้ไงขนาดนี้นะฮะปวดหัวหรือเปล่านะฮะแต่คนนี้นะครับผมทั้งหล่อทั้งเก่งทั้งน่ารักนะฮะ คนนี้นะฮะแฟนคลับก็มารออยู่นานเหมือนกันนะครับพี่คนนี้ครับเป็นพี่ชายที่ถึงจะเป็นสายแบ๊วแต่ว่า entertain ได้น่ารักมากถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะขอเสียงดังให้กับพี่ริทหน่อยครับ ไปฟังเลยมา สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งรอบแล้ว โอเค มองที่ได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจสักที หลายครั้งที่ไม่ตาไปกระทบคนดี ผู้ชายที่อายผู้สงสัยอยากรู้ใจจริงเอง ว่าเธอ คิดยังไง หากรออีกจากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One, two, three, ไป ชัวร์ชัวร์ ยา เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ไอคอนสยามขอเสียงไว้ดังๆพร้อมกันหน่อยล่ะ ถ้าฉันตายคนนี้ฉันจะเข้าไปเองในเมื่อเป็นแต่รังรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมเธอจะมั่นใจพอจีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน เอาในใครน่ารักในที่นี้ขอเสียงดังๆพร้อมกันเลย ขอบคุณครับ อีกหนึ่งรอบช่วยดิร้องนะจ๊ะ One two three อยากรู้ใจจริงเอ่ย ว่าเธอคิดยังไง หากเรา จะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน ชัวร์ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะ ยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ชัวร์ชัวร์ นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน นะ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 โอ้โอ้นะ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 โอ้ yeah
เห็นแล้วจ้าสีเขียว แหม คุณไม่ต้องโบกมือให้เยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าถึงคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนใจนี่ก็มองเห็นอยู่แล้ว ประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับที่ไอคอนสยามนะฮะเพราะว่านะครับพลุเรายาวทั้งแถบแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้เลยเนาะนะครับดีใจมากเราจะได้ดูพลุพร้อมกันนะครับทุกคนถ้าเกิดเห็นริทตื่นเต้นกว่าทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่านานๆทีก็จะได้ดูพลุเหมือนกันนะฮะส่วนใหญ่ก็
ผมต้องขอบคุณที่ทิ้งกันไปในวันนั้น no บาดแผลที่ฝากเอาไว้มันทำให้ได้เรียนรู้ Break up with you make me strong
ไฟสตรองขอเสียงไว้ได้พร้อมกันหน่อยล่ะ
ป่ะฉลาดคุ้นเคยกับความอ่อนแอก็แพ้ไปแต่ความเจ็บในวันนั้นทำให้ฉันแข็งแกร่งไม่แพ้ใคร
ขอบพระคุณจากใจนะครับ ปกติริทเป็นคนที่ วายสวยอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ไปโยกกันต่อกับเพลงนี้จ้ะคนใจง่าย
จัดจ้าดาดาจัดจ้าดาดา จัดจ้าดาดา จัดจ้าดาดา จัดจ้าดาดาจัดจ้าดาดา จัดจ้าดาดาจัดจ้าดาดา ใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉัน เป็นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ไม่ก็แล้วเธอจะว่ายังไงพร้อมกัน one two three จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา รังไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกหรอกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดนะเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเพื่อทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ใครใจง่ายบ้างขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยล่ะ ขอบคุณครับ เหงื่อออก ดูแลพี่ฤทธิ์หน่อยหน้าตาพี่ฤทธิ์จะไม่ดีเท่าฟิล์ม
ซับ
พี่นิดนึง
อ๋อนิดนึงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อยากได้ไหมครับ
คุณละมุนเหมือนซับนางเอกในเรื่องเลยดิ ที่ขายเขาด้วย
เอาขายเหรอครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ รีบๆลองนะครับคุณข้างหลังเราอยู่นานแล้วครับ
อ๋อได้ครับ
ในบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีแต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ว่าไงอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักคือการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจพร้อมกันแล้วอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ มากมายจริงๆในขอดูมือทุกคนพร้อมกันหน่อยแล้ว ว้าว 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 อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบ้าง
สุดนะครับแต่ว่าอายุเยอะสุดแล้วนะครับตรงนี้ แต่ขอโทษทีนะครับหน้าพวกน้องแซงไปก่อนเอง
เรายังจำเป็นต้องดูแลเขาไหมครับ
คือจริงๆไม่ใช่แค่หน้าที่แซงครับ จริงๆแค่เรียงในส่วนสูงทุกคนก็แซงพี่แล้ว
สูงด้วย
พี่
พี่ลิครับ
อ๋อเจ็บอ๋อโทษทีของพี่มันไม่ได้ยาวตามตัวของพี่ไปยาวที่อื่นนะ
มันยาวตรงไหนครับ ก็คือ พูดถึงขนาดส่งซิกมาให้กั้งพูดแล้วอะคือแบบว่าต้องชงให้พี่เขาหน่อย
ครับ ครับ
นะฮะแน่นอนครั้งแรกของเรานะครับแต่เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ อย่างที่เราบอกไปพี่ฤทธิ์มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรครับ
เมื่อกี้ตอนกั้งขึ้นมาใช่ไหมพี่ฤทธิ์บอกว่าให้กั้งพูดสั้นๆให้พูดน้อยๆเราก็พูดแค่ช่วงเดียวแล้วก็ต่อเพลงยาวให้พี่เขาเพราะว่า
ครับ
เพราะสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา เธอ สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่ที่ผมเป็นของหัวใจ ไม่เคยพูดเลยไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณความรักของพวกคุณทุกคนนะครับทุกครั้งที่คอยบอกฉัน ในวันที่ปัญหา เธอโทรเข้ามาใส่
เดียวที่เป็นคนแก่นะคะ เพราะว่าบนเวทีนี้ดิฉันยังไงปีนี้ก็ขอให้เป็น
แน่นอน คุณยัง 22 เองใช่ไหมฮะ
เราคิดว่าเราอายุเท่าไหร่ เราก็อายุเท่านั้น เพราะว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลข ใครเห็นด้วยขอเสียงปรบมือ
อ่ะก็กราบสวัสดี
Right here, River Park at Icon.
Countdown 2019 在我们泰国，暹罗天。
ร้องได้ร้องไปด้วยกันในคืนสุดท้ายแบบนี้ของปีฮะ ขอฟังหน่อย
บางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไป แม้อะไรอะไรจะ เคยคิดเวลาจะช่วยทำใจให้ฉัน